ว่ามันมีเข้าข่ายแบบนี้มีอะไรบ้าง
ครับ คือว่าในเรื่องของดิ_ไอคอนเนี่ยครับในเรื่องของมีสมาชิกเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าคนใช่ไหมฮะผู้เสียหายที่ไปแจ้งไว้ก็มีประมาณพันกว่าคนแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากให้สังคมช่วยกันตรวจสอบนะครับก็คือมีเรื่องของกิจการฮาลาลนะครับเพราะว่ากิจการฮาลาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คนไทยส่วนใหญ่ของเทศที่เป็นคนพุทธฮะ ได้รับความเดือดร้อนฮะความเดือดร้อนเนี่ยของผู้บริโภคคนไทยพุทธฮะ50 กว่าล้านคนเลยนะฮะมากกว่าเยอะแยะนะครับทุกวันนี้เนี่ยคนไทยพุทธจะซื้อสินค้าอะไรเนี่ยจะถูกมัดมือชกฮะซื้อสินค้าแพงขึ้นครับจากสินค้าที่มีเครื่องหมายฮาลาลฮะอยู่ในกินของกินของใช้ฮะอยู่ในเซเว่นอยู่ในร้านขายของชำต่างๆมากมายฮะซึ่งเป็นของที่จำเป็นต้องกินต้องใช้ด้วยไม่ว่าจะเป็นไมโลโอวัลตินนะครับเนสกาแฟหรือเครื่องครัวนะฮะน้ำปลากะปิน้ำพริกอะไรต่างๆฮะเสียหมดเลยครับนะครับซึ่งตรงนี้ฮะอยากฝากสังคมช่วยตรวจสอบด้วยครับ
เดี๋ยวทนายอย่าเพิ่งเลย ยังไม่เสร็จ
นะฮะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการเสียภาษีเข้ารัฐบาลไทยสักบาทครับนะครับซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเราเคยยื่นเรื่องให้สคบไปนะครับ ชื่ออะไรนะเมื่อวานนี้ข่าวคุณประทีปอะไรเนี่ยฮะ
โอเคเดี๋ยวเข้ามาโอเคสั้นๆจบ
ครับปรากฏว่า ครับปรากฏว่าคุณประทีปเนี่ยก็อ้างว่าเป็นแค่เรื่องของเครื่องสำอางฮะซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับเรื่องตราฮาลาลตอนนี้มันครอบคลุมสินค้าสากกะเบือยังเรือรบหมดเลยฮะอันนี้อยากฝากสื่อครับขอบคุณครับ
โอเค ช่วยถือรูปทั้งคู่เลย นี่อะไรนี่รูปใคร
9,800
สวยเหรอ สลับรูปกันได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวพิธีก่อน
ครับ
ค้างไว้นะครับนิ่งๆครับไม่ต้องใส่ครับนิ่งๆนะ